ค่ะถามก่อนเลยอาจารย์ทำไมเราถึงไม่ค่อยจะโชคดีหรือว่าจะรวยจากการเล่นหวยหรืออะไรพวกนี้สักทีคะ
ครับผมถ้าเรามองภาพว่าเราเป็นคนที่วางเกมนี้นะครับ
อืม
เกมนี้มันโดนวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าใครจะชนะใครจะแพ้
อืม
แล้วมันก็ใช้หลักเรื่องของคณิตศาสตร์ประกันภัยที่เป็นสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะอืม
คนที่ซื้อส่วนใหญ่จึงโดนเขาเรียกว่าวางแผนกันไว้ก่อน
คือเราใช้หลักสถิติทางคณิตศาสตร์นี่แหละมาคำนวณซึ่งโอกาสที่คนส่วนใหญ่จะโชคดีก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นเกมที่เราวางเอาไว้ไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าในเรื่องของ
ค่ะอืมใช่
concept ในเรื่องของการที่จะเสี่ยงโชคแบบนี้มันก็คือว่าจะต้องมีคนที่ได้แล้วก็ต้องมีคนที่แพ้
ค่ะ อืม ซึ่งคนกลุ่มที่ได้คือเป็นคนกลุ่มน้อย
ใช่ครับก็จะมีการวางแผนเหมือนวางเกมไว้ให้นะครับส่วนคนที่เป็นคนวางแผนหรือดีไซน์เกมนี้ก็คือคนที่เป็นเรียกว่าเป็นเจ้ามือถ้าพูดภาษาทั่วไปนะครับที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเองก็คือรัฐบาลเองใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมีการคำนวณไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ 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 ใช่ อืม อืม
ถ้าสมมติออกเป็นแบบนี้แล้วต้นทุน ในการที่จะออกลูกงวดนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
มันแค่แบ่งเงินก้อนที่เป็นต้นทุนเนี่ยกระจายไปแต่ละคน
อ
เขาไม่รู้หรอืกว่าใครจะโชคดีหรือใครจะโชคร้ายแต่เขารู้ว่าถ้าเขาออกฉลากออกมาล้านใบ
ม ค่ะ อืม
ล้านใบเนี่ยมันจะมีกี่คนที่ถูกกี่คนที่ไม่ถูกใช่ไหมฮะเขาก็จะคำนวณมาก่อนได้ว่าถ้าอย่างนั้นเขาต้องคิดราคาเท่าไหร่มันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นลักษณะว่าราคาตั้งมาทีหลังหลังจากที่เขารู้ต้นทุนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แน่นอนเขาจะไม่ขายอะไรที่ต่ำกว่าต้นทุน